สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Skibidi Toilet กันนะครับ ทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียนาฬิกาเสียเวลาครับทุกคน ไป เอออะไรเนี่ยทุกคน เออไม่ มันตายเพราะข้าโอ้ยเจ้าข้าพักพวกฉันไปละอ้าวตายไปแล้วงั้นเหรอเสียงภาคครับทุกคนแผ่นดินไหวด้วยอ่ะไม่พวกทีวีค่ะแกบังอาจมากตายไปซะส่วนเองฉัน yes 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 อะไรแกนี่ฆ่าไม่พ้นหรอกโอ้ยติดแกไม่มีสิทธิ์หนีข้าพ้นนะฉันฉีดลมปรสิตควบคุมจะข้าจะช่วงปรสิตออกให้นะชิบเหมือนจุที่ขาเดี๋ยวผมต้องค่อยๆไปด้านหลังนะครับอึ๊บโอเคตอนนี้มันไม่รู้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะเนี้ยจ้วงปรสิตออกอือหือปรสิตติดแขนมาเลยทุกคนเพื่อมันหายตัวได้งั้นเหรออ้าวหัว Skibidi Toilet อยู่ตรงนี้ทุกคนอืมใส่ anti toilet อย่ามาอย่ามาเอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีมาเฮ้ยทุกคน G-Man เฮ้ย G-Man เฮ้ยอ่าเออเกือบตายแล้วมั้ยอ้าวเอ็งตายแล้วนั่นมันตัวการอ่าไม่ต้องใช้ก็ตายอยู่แล้วมาเป็นไททันของแมนกันเลยดีกว่าครับทุกคนเพื่อเจ้าบังอาจมากที่มาฆ่าพวกพ้องของข้าไปกันเลยไม่ต้องห่วงข้าจะช่วยให้ถึงที่สุดอ่าไปเลยคิริโตะชิงตอนนี้มันติดเชื้อละพวกเราไม่สามารถฆ่ามันได้เพราะมันจะเป็นฝ่ายของพวกเราแล้วเฮ้ยไหนนี่มันไม่ยอมเป็นฆ่ามันถ้ามันจะทรยศพวกเราฆ่ามันซะเพื่ออ้าวว่าผิดที่ตายแล้วฆ่า หยุดการกระทำของเจ้าซะ เองนะเองบังอาจมากที่มา ยุ่งกับข้า <coughs> บังอาจจริงๆ เฮ้อ อ้าติดบล็อกช่วยด้วยช่วยข้าด้วย อ้า ฮ่าฮ่าตอนนี้พวก G-Man ก็เป็นพวกกับข้าแล้วเจ้าไม่มี damage เกี่ยวกับข้าอีกแล้ว เจ้าเป็นพรรคพวกกับของข้า ชิ เอ็งไม่มีสิทธิ์อุ้ยตายแล้วฮ่า ดมดมดม yes เอาตายเหรอ ต่อยหน้าลูก ขวางทาง ไปเจ้าจะได้ติดเชื้อข้า G-Man ไม่ยอมดีนะ ก็ต้องทำกันแบบนี้แหละ ก็ หยุดการกระทำของเจ้าซะ ไปเลยไททันสปีกเกอร์แมน มานี่ หยุดการกระทำและติดเชื้อไปซะ ข้าไม่สามารถโจมตีเจ้าได้แล้วไงล่ะเจ้ามาเป็นพวกกับข้าซะเถอะ หรืออยากตายแทนล่ะฮ่าฮ่า เออระเบิดตัวเองอย่ามาทำร้ายพวกพ้องข้า ส่วนเจ้า กันเลย จะทำอะไร หยุดอยู่เฉยๆแบบนี้แหละไม่นะ ทุกคนมันเอาไปแล้วไม่ อ่าผมโดนโจมตีอ่าฮือต่อย คนผมต้องเล็งกระสุนให้ดีที่สุดเพื่อ โอเคมาเป็นพวกเดียวกันแล้ว เออสวัสดีพวกพ้องของข้าอ้าวมันตายเอ็งฆ่าพวกพ้องข้า ลาลาเพื่อ ตายไปซะ ขอบคุณนะ อืมตอนนี้เออตายแล้วระเบิดไม่หนีไป ฉันต้องกลับไปแก้แค้นทุกคน หาตัวอะไรมาแก้แค้นสมศักดิ์ศรี ของพวกนี้ที่โดนฆ่าเพื่อปกป้องไททันของแมน ฝั่งนี้ไงทุกคน นี่จะแก้แค้นให้ได้ เฮ้ย ไม่ เราต้องเป็นฝ่ายที่ดีทุกคน พวกเราคือฝ่ายดี ใครอยู่ฝ่ายฝ่ายดีพิมพ์แชทมาครับ ใครอยู่ เอาง่ายๆ ใครอยู่ฝ่ายพันธมิตรพิมพ์แชทมาว่าหนึ่ง ใครอยู่ฝ่าย Skibidi Toilet หรือฝ่ายโถส้วมพิมพ์ว่าสองนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ หัวผมหาย เดี๋ยว พิมพ์มาเลยนะครับ หนึ่งหรือสองพิมพ์มาเลยนะครับ เออ เฮ้อ <gasps> คนไม่อะ หัว ผมหลุด ผมไม่มีหัว ไม่เป็นไร เออ โอ้ ทุกคน ปัง เฮ้ย ไม่ คราวนี้ผมจะไม่เป็นตัวแบบนี้ทุกคน นะครับ จะมาเป็นตัวนี้ไปเลย จะได้มาแก้แค้น อ่ะฮะ พวกนี้ ไปฆ่ามัน ตอนนี้มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากแล้วมั้งครับทุกคน ฆ่ามันจากด้านล่างค่อยๆสับขามันตอนนี้ขามันขาดหนึ่งข้างแล้ว มันมีตาใสด้วยอือขามันขาดหนึ่งข้างตอนนี้โจมตีมันเพื่อป้องกัน คนตอนนี้เราต้องป้องกันอย่างเดียว อ่าฮะมันตายแล้วครับทุกคน อ่า นี่คืออะไรนะครับทุกคน ด็อกเตอร์สกิปปี้ดี เงี้ยเงี้ยเงี้ยยาเย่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 ว้าวว้าวว้าว กุ๊ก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 ข้าจะควบคุมเจ้าเหมือนเดิมที่ข้าเคยได้ ป่านี้ก่อนเด้อ ว้า นี่ ไม่เป็นไรเงี้ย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  ว้าว นี่นี้ที่มันฉลาดเกินไปแล้ว ใส่โค้ดที่ต้นไม้ เพื่อมันมาอ้าช่วยด้วย ลาก่อน ฮ่าฮ่า ว้า กลายเป็นก้างเลย อืม เออ เออผมไม่เคยเป็นตัว ผมอยากลองเป็นบ้างเด้อ เออ มาทุกคนคราวนี้ เราจะมาเป็น ยู เอฟ โอ Toilet Toilet ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ค่ะคือ ยู เอฟ โอ อึช ดาบมานี่ดาบวิเศษของข้า อ่าฟังได้แค่นี้แหละ ตายแล้ว เจ้าส่วนเจ้าอิช อิชอิช ปังไปโจมตีมันอีกดีมากไม่ เอ้ยเก่งมากอุ้ยตายแล้ว คนตายแล้วมันมาอึ๊บ ไปโจมตีมันเออ ปังปังปัง ให้มันตายไปให้ไม่เหลือซากทุกคน มานี่โยนใบมีดของข้าเออ เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมตายแล้วผมยังไม่ได้ลองใช้เลยครับทุกคน ไหนผมเพิ่งเห็นท่ามันมีอีกท่าทุกคน มันคือการโจมตีด้วยใบมีด เฮ้ยสุดยอดเลยทุกคน damage แรงมากก็โกงโกงโกงสุดๆความรู้ใหม่ทุกคนเออโจมตีด้วยใบมีดโจมตีด้วยใบมีด ไปกันเลย มาฆ่าพวกข้า ความจริงข้าจะไม่อยากเป็นพวกกับมันก็ตาม อืมข้าจะให้ด็อกเตอร์มาแทนแล้วกัน ลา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 ข้าทำ ไม่เอา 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 มีอะไรหรือ ยู เอฟ โอ บอกให้ท่านไปแทนครับโอเค มาเลย อย่านี่คือสิ่งครั้งสุดท้ายของพวกสกิบิดี้อย่าปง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  รอบนี้สกิบิดี้ต้องสูสีไม่ท่านจีแมนของข้า อยากลาก่อน เออเออ ขากลายเป็นสีแดงแล้ว เอาหัวกระลานขึ้นด้วยเฮ้ย มาโจมตีแบบนี้อย่า บังอาจ ฮ่าฮ่าข้านี้ได้นะเจ้าก็แค่ทีวีที่ไม่มีอะไรเพราะเจ้าก็เป็นได้แค่ทีอะ ทีวี ฮ่าทีนี้ข้าก็ปลอดภัยหายห่วง จะหาเรื่องเหรอ อ้าวมาดิอ๋อ อะไรกัน อ้าวเงาเงา อย่า ลาก่อนพวกกระจอกฮ่า แนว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 ฮ่าฮ่าฮ่าค่อยๆเดินหนี ฮ่ายิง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 เออ ชิบอ่ะ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง tawan akira ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเย้